ท่องเที่ยวที่ไหน ไม่สุขใจเท่า เที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
6:10 น.สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไทยกันเถอะดิฉันลักขณาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาโดยประมาณบ่าย 4 โมงถึง 5 โมงนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 2565 ค่ะเป็นประจำนะคะวันเสาร์นี้เราก็จะมีช่วงอาหารการกินนะคะเที่ยวไปกินไปนะช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของคุณเกศชวนชิมนะคะวันนี้จะพาไปชมกิจกรรมทางน้ำเป็นพวกขบวนแห่นะคะเจ้าพ่อหลักเมืองทางน้ำภาพเรือสวยๆในขบวนอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนเบรกที่2นี่จะเป็นช่วงสำราญการกินนะคะจากคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์นะคะก็เดี๋ยวจะมาพาไป พบกับเชฟอินบ็อกซ์นะคะซึ่งก็จะมีที่มาที่ไปล่ะค่ะว่าเหตุใดถึงทำ ธุรกิจตรงนี้กันเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็จะต้องเห็นภาพแล้วก็น้ำลายไหลแน่นอนดิฉันเนี่ยดูคำว่าทรัฟเฟิลนี่ก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมมันมาเลยนะคะเป็นคนชอบเห็ดทรัฟเฟิลนะก็เดี๋ยวมาติดตามนะคะ2เบรกด้วยกันนะคะ อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่ฟังอยู่ทางวิทยุหรือว่าขับรถอยู่ก็ตามนะคะสามารถที่จะถ้าขับรถอยู่เนี่ยก็สามารถจะเปิดในรถนะคะหรือว่าเปิดทางมือถือนี่ก็ www.zabnews นะคะ .com ก็สามารถที่จะฟังเป็นในแอปพลิเคชันได้ส่วนถ้าฟังในวิทยุนะคะก็ FM 96.0 แต่ถ้าอยากจะเห็นภาพสวยๆนะคะยั่วน้ำลายเนี่ยนะคะเข้ามาเลยค่ะที่ Facebook Homepage ที่ชื่อว่า Zab News นะคะ Zab News สะกดด้วยตัว Z หรือตัว Z เนี่ย WAB แล้วก็ News ที่แปลว่าข่าวนะคะ NEWS ค่ะ Zab News Radio ของเรานะคะสามารถที่จะแชร์ได้แล้วก็มีคำถามทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงคุณเก่งชวนชิมหรือคุณธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยาค่ะ แล้วก็มีคุณปุ๊อยู่กับเราด้วยนะคะคุณสืบวง แก้วทิพรัตน์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับพี่ติ๋มครับสวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเก่งจะพาไปชมภาพกิจกรรมทางน้ำใช่ไหมวันนี้ไหนเล่าให้ฟัง
ครับแต่ก่อนจะไปถึงภาพกิจกรรมทางน้ำครับพี่ติ๋มก็มีเรื่องของธรรมชาติก็คือเรื่องของพื้นที่สงวนชีวมณฑลซึ่งเป็นโปรแกรมของยูเนสโกนะครับเป็นเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการดูวิถีธรรมชาติที่มนุษย์จะไปอยู่ด้วยแล้วก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีก็คือ ในชีวมณฑลเนี่ยนะครับพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยประเทศไทยเนี่ยโชคดีครับมีถึง5แห่ง จากจำนวน727แห่งนะครับใน131ประเทศ ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ จุดมุ่งหมายของโปรแกรมยูเนสโกเพื่อสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์สำหรับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนและสภาพแวดล้อมเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมศาสตร์ของธรรมชาติและสังคมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงดำรงชีวิตของมนุษย์ปกป้องนิเวศ ระบบนิเวศทางธรรมชาติและการจัดการจึง ส่งเสริมแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ที่นี่นะครับก่อนที่เราจะไปดูเรืออยู่ กิจกรรมทางน้ำที่มหาชัยเดี๋ยวเราเข้ามาเรื่องนี้ก่อนทาง ทีมงานเราลำดับภาพไว้ที่เราจะต้องนำเสนอแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเดี๋ยวจากเรื่องตรงนี้แล้วเราไปผ่อนคลายทางน้ำนะครับ
ค่ะ
พื้นที่นี้เป็นโครงการของยูเนสโกครับพี่ติ๋มมีท่านผอ.สุรชิตแวงโสธรนะครับท่านจบเรื่องของป.โทสิ่งแวดล้อมปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
มีเรื่องเด่นๆเยอะแยะครับขออนุญาตรูปขึ้นมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
น้อยคนนะครับที่จะรู้จักคำว่าสแกราชหรือสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่จังหวัดนครราชสีมาในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว จากกรุงเทพไปถ้าออกมาทางด้านฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะวิ่งถนนที่มีอุโมงค์ต้นไม้นะครับเขาเรียกสาย304ก็จะวิ่งไปที่ตัวสแกราชจะอยู่ซ้ายมือหรือจะวิ่งจาก
อือฮึ
กรุงเทพไปเข้าทางสระบุรีก็ผ่านปราจีนบุรีแล้วก็วิ่งตรงเข้าสาย304ก็ได้ หรือจากโคราชสามารถวิ่งย้อนกลับมานี่ก็คงประมาณสัก เกือบ100 กิโลบวกลบนะฮะที่เนี่ยมีจุดเด่นเยอะแยะเลยครับที่เราเห็นในภาพนี้นะครับเป็นคนที่นั่งรถบรรทุก
สแกราชนี่คืออยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวใช่ไหมคะ
วังน้ำเขียวครับพี่ครับ
ค่ะวังน้ำเขียวนครราชสีมา
วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับเพราะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากใหญ่แล้วก็มีหลายอำเภออย่างคราวที่แล้วที่เราได้นำเสนอไป
ใช่ว่าเป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพเลย
ครับพี่ครับ ที่นี่จะมีสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีคนไปดูนกนกเนี่ยก็จะมาจากอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากไซบีเรียบ้างหรือว่าตามเขตภูมิศาสตร์ที่เขาอพยพมา บางประเภทก็ชอบความอบอุ่นบางประเภทก็ชอบความหนาวเย็นบางประเภทก็ชอบความร้อนเล็กน้อยแล้วแต่นะครับที่นี่จะมี มีมดมีนกอะไรอีกเยอะแยะนะครับนกก็จะมีนกตะขาบทุ่งนกปีกลายสก๊อต ที่เห็นกำลังส่องกล้องนะครับอันนี้เป็นไก่เขาเรียก คล้ายๆไก่ป่านะฮะก็จะมีมากมายพอสมควรฮะ
สวยมาก ค่ะ
แล้วก็ สามารถที่จะเขาค่อนข้างที่จะไม่ดุร้ายไม่ทำร้ายคน ก็สามารถที่เข้าไปใกล้ได้พอสมควรถ้าเข้าไปใกล้มากหรือชิดตัวเขาเนี่ยไม่เหมาะสมเนื่องจากธรรมชาติเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันเพื่อให้เรากับเขาเนี่ยอยู่กันในจุดที่เหมาะสม ครับ
สีแดงๆนี่คือหงอนของเขาใช่ไหมคะหงอนของไก่ใช่ไหมคะสีแดง
นก หงอนไก่ครับหงอนไก่ครับพี่
ก็คือพยายามจะบอกให้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วเขาอาจจะมองไม่เห็นภาพ คือหงอนก็จะมีหงอนสีแดงแล้วก็ขาก็จะเป็นสีแดงนะคะแต่ตัวนี่จะเป็นสีดำขลับเลยแล้วก็ตรงช่วงคอนี่ก็จะเป็นแบบเงาแบบว่า เขาเลือกเลื่อมเนาะคล้ายๆแบบว่าสี จะ สีคล้ายๆอะไรนะ เรียกไม่ถูก <laughs> เป็นวาว
สี ออกเลื่อมๆที่พี่ว่านะถ้าพูดไปในลักษณะนั้นนะครับแล้วที่นี่ก็จะมี ต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งใกล้สูญพันธุ์นะครับ8ชนิดคือยางแดง ตะเคียนทองตะเคียนหินหมาในหมาในนี้ชื่อต้นไม้นะครับไม่ใช่สัตว์
อืม
เต่าใบไม้ทองคำ แล้วก็มีสภาพที่ มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์อีก13ชนิดคือลิงก้งเหนือ หมีหมาหมีควายกระทิงเสือลายมีสัตว์ที่พบที่เดียวในโลกที่มีที่นี่ก็คือจิ้งเหลนเลียวโคราช แล้วก็จิ้งเหลนด้วงปักธงชัย
อืม
ตุ๊กแกป่าดงพญาเย็น และกบ ปากใหญ่ พื้นที่
มีตุ๊กแก
นี้มีพืชถิ่นเดียว3ชนิดครับพี่ติ๋ม
อือฮึ
ได้แก่ ขิงข่า สแกราชเปราะโคราชกัวแปบข้างและสิ่งที่จุดเด่นของที่นี่ที่ดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชมใน สถานีวิจัยนี้ก็จะมีเรื่องสัญลักษณ์ของสแกราชคือไก่ฟ้าพญารอที่เราเห็นเมื่อกี้คือไก่ฟ้าพญารอครับท่านผู้ชมครับครับซึ่งเป็นนกประจำชาติไทยที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแห่งนี้นะครับใครที่สนใจไปเป็นหมู่คณะหรือไปเป็นอะไรเนี่ยติดต่อได้เขาก็จะมี
ไฟฟ้าพญาลอสวยงาม
แผนกต้อนรับที่สามารถโทรเข้าไปได้ ท่านผอ.สุรเชษฐ์เนี่ยนะครับผมได้ไปสัมผัสแล้วไปได้นั่งคุยท่านมาแล้วเนี่ยท่านเป็นคนโอมาภาศัยแล้วก็ อัธยาศัยเป็นกันเองสามารถแนะนำได้ที่นี่มีรถไฟฟ้าพาเข้าไปถึงเขาคล้ายๆเรียก
อืม
จะเป็นเขื่อนเล็กๆเขาเรียกอะไรฮะเขาเรียกฝายกั้นน้ำปูนขนาดใหญ่
อืม
ก็จะเดินสามารถเดินบนฝายเนี่ยเดินไปได้แล้วก็จะเห็นน้ำแล้วก็
อืม
ถ้ามองเข้าไปลึกเนี่ยจะเป็นเหมือนดงป่าถ้าเรานึกภาพป่าเขาใหญ่นะครับแต่ภูเขาที่นี่ยังไม่ได้สูงมากนะก็เพียงแต่เป็นเนินขึ้นลงโดยใช้รถไฟฟ้าซึ่งเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเข้าไปนี่ควรจะไปติดต่อเพื่อที่จะ
อืม
วางแผนกันว่าวันไหนเขาว่าง นะครับที่หมายเลข 098 219 5570 และ 061 102 1707 นะครับติดต่อได้นะครับในเวลาทำการแล้วก็นอกทำการถ้ามีเจ้าหน้าที่ไม่ต้องออกไปต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้เข้าชม สิ่งหนึ่งที่ผมไปแล้วผมประทับใจก็คือว่า ให้ไปส่องกล้องดูได้ เขาจะมีกล้องแต่ว่าเราต้องระวังนะครับถ้ากล้องเขาร่วงก็หลายตังค์เหมือนกันกล้องส่องนกอะครับพี่ติ๋ม
อ๋อเราจะต้องถือไปด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ เขาจะมีให้เบิกถ้าเราคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาว่าเราก็จะขอเบิกเขาก็จะเตรียมไปให้แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำว่ามองไปทางซ้ายนะคะตรงเห็นต้นตอไม้เผาไหมคะลองดูดีๆนะคะจะเห็นนกอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งเขาจะบินมาทุกเย็นจะมาอยู่ตรงนี้สีสันอะไรเนี่ยจะบอกหมดและจะสอนวิธีการถ่ายรูปจากกล้องพวกนี้ด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมถ่ายได้ด้วย
ครับแต่ถ้าใครมีกล้องเลนที่สามารถซูมได้ก็สามารถที่จะซูมเข้าไปแล้วก็ไปดูว่า นกประเภทไหนอะไรยังไงนะครับที่เราเห็นด้านล่างของรูปนะครับด้านล่างขวาเนี่ยนะครับคือมดชนิดหนึ่งเรียกมดสิรินธร
ค่ะ อืม ทางขวาเนี่ยนะที่เป็นขายาวๆสี
นะครับ ครับ ครับ
ส้มๆค่ะ
ส้มๆเนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องแปลกซึ่ง เป็นชื่อที่เป็นมงคลซึ่งพอเราทราบชื่อนี้เราก็จะนึกถึงพระเดชพระคุณที่อยู่ในล้นเกล้าล้นกระหม่อมของเราเหมือนจำปาครับที่ลพบุรีก็จะมีจำปาสิรินธร
สมเด็จ สิรินธรอือฮึ
จะใช้ชื่อสิรินธรนำท้ายครับ
เป็นพระนามของท่าน ค่ะ
ครับพี่ครับ
พระขนิษฐาน
ตอนนี้ ในเรื่องของเนื้อหาของที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ไปเที่ยวแล้วก็ลองติดต่อดู
อืม
search ดูในเพจได้นะครับจะมีเพจอยู่ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ดูผมการันตีเรื่องโอมาภาษาของเจ้าหน้าที่ด้วยความจริงใจแล้วก็มีจิตอาสาในการแนะนำมีนักเรียนเป็นหมู่คณะไปพักอาศัยเขามีที่พักให้ไม่ใช้แอร์เลยผมเคยไปพักมาคืนหนึ่งไม่ต้องเปิด
ค่ะ
air condition นอน
อืมอากาศด
แง้มหน้าต่างีไว้นะเย็นสบายห้องอาบน้ำมีน้ำสะอาดมีโรงครัวมี แม่ครัวทำอาหารเป็นเวลาแล้วก็สามารถที่จะ meeting หรือสัมมนาอะไรได้แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตเพราะว่าที่นี่ก็กึ่งสถานที่ราชการการจะไปดื่มแอลกอฮอล์หรือสุราต้องปรึกษาดูว่าที่นี่อนุญาตมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับนี่ก็คือเรื่องของ
ค่ะ เดี๋ยว
ศูนย์ โทษนะครับสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกล่าครับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช
นี่ก็คือหนึ่งเรื่องที่นำเสนอวันนี้
พื้นที่สงวนชีวมณฑล
ครับ
อ่า
ที่เนี่ยมีอาหารอร่อยอยู่อย่างเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปแล้วผมจะลงไปลองทำไปชิมดูว่าอร่อยจริงไหม ก็อาจจะเป็นอาหารทางพื้นเมืองหรืออาหารป่าอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วมีโอกาสจะไปเราไปดูเรื่องที่สองพักสายตากันครับพี่ติ๋มครับเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเพราะว่าเดี๋ยวของคุณปุ๊กนะครับทางจะอร่อยจนน้ำลายสอแหละ
ค่ะ มีเรือ
นะครับ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมทางน้ำตอนนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยเดินทางไปถ่ายรูปไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายหลังจากที่เครียดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิดเรื่องอะไรก็พยายามที่จะใช้เงินอย่างประหยัดในการที่จะท่องเที่ยวหาความสุขเพื่อผ่อนคลายทางด้านจิตใจนะครับก็จะเป็นเรื่องของการขบวนทางน้ำ ซึ่งห่างหายไปเนี่ยประมาณ2ปี เป็นขบวนเรือแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร จะมีเรืออยู่ 3-4 ลำที่เป็นสีๆนะครับ เนี่ยแหละฮะนี่เขาเริ่มต้นที่เขาจะนำเจ้าพ่อเนี่ยท่านลงเรือที่สมุทรสาครหรือมหาชัยเนี่ยจะมี ศาลหลักเมืองอยู่ริมน้ำซึ่งจะมีร้านอาหารทะเลเก่าแก่มากทำเป็นคล้ายๆกับ ประภาคารที่เนี่ยอาหารจะอร่อยแล้วก็ราคาเขาจะมาตรฐานอยู่แล้วซึ่งไม่เหมือนที่อื่นถามว่ามาตรฐานคือสะอาดอร่อยแล้วราคาเหมาะสมกับสิ่งที่นำเสนอก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาให้ผู้ ลูกค้าได้ชิมรูปที่2ครับ รูปที่2นี่ก็เป็นขบวนเรือเหมือนกันแต่ถ่ายด้านบนโดยเขาใช้โดรนนะครับให้เห็นว่ามีคนเตรียมการอะไรก่อนที่จะออกเรือและแห่ไปอันนี้เป็นภาพสีสันในความรู้สึกทางสายตาทางด้านจิตวิทยาว่าทุกอย่าง
ใช่พร
กิจกรรมสามารถร่วมกันได้แล้วมีความสามัคคีกันกิจกรรมนั้นก็จะสำเร็จนะครับขออนุญาตรูปที่3ครับ รูปที่3นี่เป็นเรือเดี่ยวที่เขาถ่ายเพื่อโฟกัสผ่านวัดกกกากนะครับเป็นที่นับถือบูชาของ สักการะบูชาของชาวมหาชัย ถือว่าผ่านวัดนี้แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าประเพณีครั้งนี้เนี่ยสำเร็จยิ่งนะครับ ประเพณีทางน้ำเนี่ยมีหลายจังหวัดที่บางทีสมุทรปราการก็มีการโยนบัว นะครับแล้วก็ หลายจังหวัดนะที่พิจิตรก็มีประเพณีการแข่งเรือซึ่งมีโอกาสก็จะนำเสนอท่านผู้ชมต่อไปรูปรู้สึกจะหมดอยู่แค่ 3-4 รูปนี้นะครับ
หมดแล้วค่ะใช่ค่ะ
ครับต่อไปครับ จาก สถานีวิจัยสแกราชเราย้อนกลับเข้าไปเมืองโคราชครับ
ไปชิมอาหารอร่อย
ไปร้านแม่พลอยขนมจีนผมจะต้องขออนุญาตบอกท่านผู้ชมก่อนครับอย่าเพิ่งทานอะไรจนกว่าจะจบเรื่องคุณปุ๊ นะครับสำราญการกินเดี๋ยวจะได้รู้ว่า ความต้องการความอร่อยแตกต่างกันอย่างไรนะครับร้านแม่พลอยเนี่ยเป็นร้านขนมจีนชุมชนประโดกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาร้านนี้ขายทั้ง ขนมจีนน้ำยาน้ำพริกที่เห็นในรูปนี้นะครับผู้หญิงสีส้มๆเนี่ยคือแม่พลอย
นี่คือแม่พลอย
ครับคือแม่พลอยต้นตำรับที่หาบขนมจีนน้ำยาเนี่ยไปขายตลาดแห่งหนึ่งตลาดใหญ่ที่สุดในโคราชแถวนั้นนะครับเป็นชื่อภาษาจีนผมจำชื่อไม่ได้ว่าตลาดอะไรเนี่ยนะฮะ
อือฮะ
ก็ทำมาเป็นนิดก็คือเริ่มต้นมาแล้วก็เลยมาปลูกร้านมาทำเพิงแล้วก็ขยับขยายจน มีผู้ ลูกค้า มาอุดหนุนมากมาย แม่พลอยเนี่ยจะมีลูกชื่อคุณเพลินคุณเพลินเนี่ยเขาก็จะ จบพยาบาลนะฮะก็ไปเป็น รู้สึกจะไปเป็นอยู่รพสตจะเป็นผอ.หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แน่นอนแต่คุณเพลินเนี่ย
อืม
ก็จะมาช่วยคุณแม่ มาช่วยเรื่องอะไรครับมาช่วยเรื่องขายมาช่วยเรื่องคิดด้านขวามือนั่นไม่ใช่คุณเพลินนะครับที่เห็นครกเนี่ยคือแม่ครัว ครกเขาเรียกว่า ครัวส้มตำส้มตำเนี่ยก็จะมีส้มตำนัว
อืม
ส้มตำไทยโคราชส้มตำโคราช แล้วก็ส้มตำไทยปูปลาร้าแล้วแต่ว่าใครจะสั่งอะไรในรูปที่เห็น3รูปนะครับรูปที่2นั่นคือตำนัวตำนัวก็คือเอาขนมจีนไปใส่เห็นหรือยังครับพี่ติ๋มครับว่าระหว่างอาหารไทยมันเรียกน้ำลายได้แค่ไหน
ค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
นะครับแค่มองเห็นภาพก็น่าจะทราบอยู่ด้านขวามือของรูปก็คือส้มตำไทยด้านซ้ายมือลงมาก็คือส้มตำปูปลาร้านะครับ
<chuckles> เรียกน้ำ อืม ยังมีถั่วลิสง อืม
ครับขอภาพต่อไปครับย้อนกลับไปที่สักครู่ครับ
ค่ะ น้ำยา
นี่น้ำยาร้านนี้จะมีเด่น
มีน้ำพริกด้วยนี่
ฮะ
มีน้ำพริกด้วยไหม
มีทั้งขนมจีนน้ำยาน้ำพริก
อ่าน้ำพริกด้วย
มีทั้งขนมจีนป่า นะครับน้ำยาป่าแล้วที่เด่นที่คนมานิยมอีกอย่างก็คือขนมจีนน้ำยาไก่
อ่าฮะน้ำยาปลา
เขาโดยใช้ไก่เนี่ยมาทำไม่ได้ใช้เป็นปลาแต่ว่าจะพิเศษหน่อยก็คือจะใส่เครื่องในเข้าไปเป็นพวงๆพอไปถึงโต๊ะที่เอาขนมจีนราดด้วยน้ำยาไก่แล้วเนี่ยก็มันจะมีความรู้สึกอร่อยก็จะมีผักแก้มให้โดยไม่หวงใครอยากทานเท่าไหร่ทานไปเลยครับเดี๋ยวเรา
อืม ที่เห็นในภาพใหญ่นั้นใช่ไหมคะคือขนมจีนไก่หรือเปล่าคะ
ที่มีเป็นหม้อแล้วก็มีทัพพีอยู่ในหม้อกำลังตักนะครับ
อ่า ค่ะอ่าฮะ
ด้านขวามือครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตรูปต่อไปครับท่านทีมงานครับ
มีเนื้อมีชิ้น ค่ะ
ครับอันนี้ส้มตำ อีกเมนูเด่นของร้านขนมจีนแม่พลอยที่
ไก่
ชุมชนประโดดคือไก่ทอดครับ
ทอด
ป้าพลอยแม่พลอยเนี่ยไม่หวงสูตรเลยฮะให้สูตรมา ของเขาจะทอดได้แห้งไม่ติดมันพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยกรอบนอกนุ่มในทานกับข้าวเหนียวแล้วก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยปั้นจิ้มกับส้มตำนะครับ
อืม
จะเป็นส้มตำไทยปูปลาร้าหรือว่าจะเป็นส้มตำประเภทส้มตำเดียวๆหรือจะเป็นส้มตำโคราชเนี่ยอร่อยแซ่บหลายเลยครับ
ค่ะ
อร่อยมากๆป้าเขาไม่หวงสูตรครับพี่ผมพูดไปก็น้ำลายสอเนาะ
<chuckles> อ่า <chuckles>
<laughs> ก็ ไก่เนี่ยเขามีสูตรอยู่ว่านำไก่ทอด มาลวกน้ำ
อ๋อลวกน้ำก่อน
นะครับ ครับ ใส่น้ำร้อนใส่เกลือนำมาทอดใส่กระทะที่มีน้ำมันมากจนท่วมไก่ก่อนจะทอดนะครับ
อื อืม
ต้องหมักพริกไทยเครื่องปรุงนะครับน้ำตาลทรายไม่ต้องใส่มากเขาเน้นเลยว่าอย่าใส่มากเพราะไม่ควรออกรสหวานเน้นน้ำมันทอดควรไม่เกิน2ครั้งก็หมายความว่าทอดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ต้องไม่ใช้แล้วก็ถือว่าสุขอนามัยนะฮะพี่
อ่าฮะ ใช่ใช่
ฮะนี่คือสูตรที่คุณป้าเขาไม่หวงเพียงแต่ว่าเรามีความตั้งใจไหมจะทอดให้ได้เหมือนกับร้านของขนมจีนแม่พลอยเนี้ยครับพี่ติ๋มเวลายังพอดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ พอดีค่ะ29 นาที
พอดีครับ งั้นก็ต้องขอบพระคุณพี่ติ๋มแล้วก็ขอเตรียมรับฟังของ
ค่ะ วัน ค่ะ ขอบคุณน้องเก่งด้วย ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กรุณาติดตามชมรายการของเราตลอดมานะครับแล้วก็มีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะหาสิ่งท่องเที่ยวดีๆมาทราบว่าที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนมีจัด
ค่ะ
อะไรกินปูดูทะเลหรือดูทะเลกินปูอะไรเนี่ยฮะซึ่งยังไม่ได้รายละเอียดมาแต่เขาจะหมดวันที่14ถ้ามีโอกาสก็จะนำมาในรายการของเราขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อ่าฮะ ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเผื่อว่าหลายท่าน ยังไม่ได้เข้ามาดูนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราเข้าไปฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทาง Z News แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามคุณปุ๊นะคะคุณปุ๊จะไปในช่วงสำราญการกินเนี่ยนะคะจะพาไป พบสิ่งที่เรียกว่าสุดยอดเหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะเชิญค่ะ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน